ครับเป็นหนูใหญ่
อ๋อติโท
กับนก
นกก็มีหนูใหญ่ก็มีลาบให้พร้อมตัวมันนี่
ครับลาบ
เท่าใดละหันลาบอ่ะ
20 บาทครับ
20 บาท หนูใหญ่หนูหน้าเด้อครับ มะขามป้อมมาหอยเดือพอแล้วซื้ออิหยังมากิน ซื้อลาบนกบ่พ่อ เอ้ยคักหลายแนวกินเสา
3 โลครับ เดี๋ยวได้ผมเยอะ
บ่ <laughs> จักลาบบางคือลาบนกแล้ววะ
โอ้เห็ดมันบ่อ่อนปานใด
อันนี้เพิ่นเอิ้น
เห็ดน้ำหมอกนะครับ
เห็ดกระด้าง
เป็นน้ำหมอกมีกระด้างมีอ่อนเห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง
เห็ดปลาเนี่ยแต่มัน
ดังสมดังขม โอ้แม่ผมก็คือนางส่วนโฮมคักแท้มื้อนี้ แม่หนาวคือฮ้อน พอดีเนาะ อากาศกำลังพอดีเลาะ พักมัดละจักบาทละหั่น10 บาทโคตรบักใหญ่หนึง ทางนี้เพิ่นบ่เอิ้นมัดกันเด้อเพิ่นเอิ้นโคนเด้อทางพี่เด้อ เบิ่งเพิ่งอีโป อันนี้เราเอามาให้ปลูกบ่นี่เห็นบ่ครับ
ค่ะเอามาปลูกค่ะ9 บาทค่ะ
มาลงปวงเปียงนะคุณร้านขายปลา
ตีกันนั่นน่ะ
ใกล้บ้านบ่ครับนี่ ใกล้บ้านบ่ ถ้าก็มาบ่คือก็จังขนออกมาแต่กระสอบ
อ๋อมา
โอ้ มันเบิดเอาออกมาใหม่เรื่อยๆโอ้ขายดีแฮง ใกล้บ้านใกล้บ้านครับปลาพุ่นนะปลาสดๆคั่วให้พร้อม สุดยอดหลาย อุ้ย เท่าโลกก็มี ขายมาตั้งทีดอกแม่ขายจะงาม โอ้ยมาลงปวงเปียง <laughs> สีสันบรรยากาศตลาดย่ำเสาครับวันนี้ตลาดเสาบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐครับอุบลราชธานี เฮ้ย แม่น้องไม้หยังเพิ่นเอิ้น
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
น้ำไผ่เลี้ยงอ่ะบ่
ไปเลี้ยง
ไผ่เลี้ยง
รดน้ำ
ออกเบิดปีเนาะ
เบิดปี
ออกเบิดปีแกงกินเบิดปีให้กัน ผักงามๆเรา โอ้ยผักกาดอันนี้คืองามแต่ผักกาด
สลัดแก้ว
โอ้สลัดแก้วผมนึกว่าผักกาดกรอบไหม
กรอบมันร้านแนวเดียว
บ่โอ้มันงามหลาย
จ้า
แม่ปลูกได้ดินหรือปลูกกันแบบให้ดู ปลูกดินบ่โอ้ยคือปลูกงามแท้ จงไปขายปีใหม่เด้อ <laughs> จงไปขายปีใหม่เด้อ
จ้า
สาวออกมาสาวออกมาตั้งเรื่อยครับพี่ เท่า เป็นตลาดแซ่บแท้เท่าอีหยัง
เข้าไหม
เท่าไหมบ่ เท่าไหม มะขามหวานเด้อทั้งพี่ มะขานางขายอยู่ทั้งพี่ล่ะมะขามหวานบักองุ่นบักผลไม้ กำลังเริ่มออกแล้วล่ะ ทั้งนี้กับปลาครับ โอ้มาตัวใหญ่แท้
ไปยัง
ปลาเครื่องปลาเครื่องปลาข้าง
ขีดละเศร้า
ขีดละ20 บาทปลาย่อนก็มี
อันนี้ปลานาง
อาจารย์เนี่ย ปลานางบ่นี่
ปลาเพิ่นมีผัวแล้ว
โอ้ปลานาง <laughs> ปลาย่อนผมว่าเอ้าว่าผิด มาจอบทายไหมค่ะคนสวยคนงาม ผู้สาวขายหมาก จักสิซื้ออีหยังซอยจังคุณนี่บ่20 บาท แม่ค้าอาย คนสวย ท่านนี้เฮ็ดกระด้างครับ แม่เราขายเฮ็ดกระด้างขาย ยาสูบ ล่องพร้อมล่องซะกันยังซื้อ บ่แซ่บบ่ซื้อ
ใช้แล้วรถ
20 บาท20 บาท คนซื้อก็เตือนแล้วมันหลายโพด <laughs> ให้หลายโพดเอาเมื่อบ่ได้ แม่ได้ไว้ไม่ได้ใส่
ไว้อยู่
ทั้งนอกบ่โอ้ยเบิดแล้วสันผมบ่
ยังอยู่
แม่นบ่ ย่างเข้ามาบางหันบ่เห็น แสดงว่าผมบ่เห็น ปลาหมึกทะเลจากน้ำลึก แม่นบ่ไอ้
มาไกลพร้อม
<laughs> มาแต่ไกล
มาไกลพร้อม
กุ้ง เทศกาลปีใหม่ครับ ขายน้ำมาท่านพุ่นละ ข้าวจีข้าวจีครับข้าวจีแซ่บๆเฮ็ดใหม่ๆสดๆย่างฮ้อนๆอย่าเป่าเด้อไผบ่เสือ <laughs> จักบาทล่ะนี่
ตัวละ10 บาทค่ะ
10 บาทครับกำลังสุกกำลังหอม เอารอซะก่อน ปลาทูพ่อเราก็มาอยู่ตัวนี้
มา
มาคือเก่า แซ่บคือเก่าจังน้อยกับเบิด โอ้ย ย่างเข้ามาถนนเส้นนี้ก็สิเป็นอาหารการกิน แนวกินแนวขาย พ่อเรามาคือเก่าเด้อทั้งทีเขาอยากได้บักพริกอยากได้ โอ้ยสุแนว บรรยากาศเป็นขายผักทั้งที พ่อขายสิเบิดแล้ว
เอามาพี่ครับ
มาคุยสายเรางามๆเลย
ในน้ำของผมเนี่ยตัวนั้น
เวลาประมาณ7 โมงครับ เพิ่นก็ยังขายกันอยู่ คือเก่าอย่านั่งแม่เรา ปาดผักกาดเป็นแต่อ่อนซ่อนนะผักกาดอย่างเนี้ยนี่แม่หินบ่
กาดหินค่ะ
ปาดโค่นเท่าไหร่กันนี่ อย่าว่า10 บาทมาติโทตามมันเช้า <laughs> มาอยู่10 บาทครับ ตัวนี้ได้แม่กองใหญ่ๆนี่
10 บาท
10 บาทด้วยกันโอ้ย หลายเด้อครับผักบ้านเฮาช่วงนี้ราคาถูกความตลาดเช้าหนองผือ อยากได้ผักแบบปลอดสารมาหาแม่เรา เบิ่งกี่ละผลโห จองปองแจงแป้งอยู่นี่ปลอดสารของแห่เลยนะแม่เนาะกินปลอดภัยครับ
มีแต่บ้านมุงเขียวเบิด
ไทยบ้านมุงเขียวบ่เนี่ย
เจ้าปลูกเอง
หิมโขงเพิ่นปลูกหิมโขงบ่ ไว้ผมสิไปเลาะเบิ่งอยู่ <laughs> ทีนะ ที่ละพักปลูกเอง
ร่วม
อ่อนซ่อนเพิ่นขายผักทั้งนี้ครับ หลายหลายผักปลูกเองขายเอง
สอบละ10จ้าสอบ
ทดลองเลย
สอบละ10 บาทโอ้
เก็บบันไดปวดบันไดกาทดสอบเอาพิสูจน์เอง
ถูกๆเลย ปลูกเองบ่นั่น
แม่น
ปลูกเองใส่หลายเท่าใดก็ได้10 บาทเลย
ได้เอาเด้อ
โอ้ยบักหลายหนึ่ง
เอาไปเลยจ้า10 บาท
ยาสมุนไพร
มีอย่างน้อยทางนั้น
ยาธาตุแก้ปวดแก้เจ็บใส่บาดใส่แผลสารพัดแนวแล้วก็ยาแก้ลิ้นที่ดวงยากระ
ใบบักหวด
ยาแก้ฝีลม
อีหยังก็แม่นะ ขมิ้นบ่ฮะ
ยาเลิก
คืองามแท้
เสพติด
แกง
บ่
ยาแก้ตกขาวลงขาว
มันยังงามเลย ผักงามเลยครับยามนี่ ผักนางอ่างหยาผักกะงามแม่ค้ากะงามคือว่า
มุตกิจมุตขาด
บักฮุงครับหายากได้อบักฮุงเขาก็เห็นนี่แหละ เพิ่นขายเท่าใดฮะ หน่วยละ5 บาทนี่คือขายถือกกัน <laughs> คงจะของเองบ่ บ่ บักฮุงเราขาย5 บาทครับพอซื้อไปต่ำอยู่เลย แม่ค้าหาวแต่เด้อทางนี้มาซื้อซอยเนี่ย แม่ค้าหน่อยกำลังพายปอดปลาคอ
เครื่องละ80 บาท
อุ้ยเฮ็ดเครื่องงามเท่บ่นี่
งามงามเฮ็ดขายถูกกว่ามา
เป็นตะเกียงแซ่บแห้ง
ใส่หนาเลยค่ะ
เราได้ปลายังมาขาย
ปลานาค่ะอ้ายปลานา
เอาคือจังปลาดุก
ปลาดุกนาอ้ายปลาดุกนา
<laughs> สวนไม่ขายเลยพูด
ปลาดุกจ้ะปลาดุก
เรากำลังสิหายผมแล้วเด้อ
หน้าปลาคอนหน้าจ้ะ40 บาทคุณยาย
ปลาหน้าอีดีครับปลาดุกนา
ปลาในกระมังจ้ะ
เป็นแต่อูแซ่บแท้ โลเท่าใดมันขายโลเท่าใด
120จ้ะ
120เท่านั้นเอง ช่วงนี้ปลาแซ่บเด้อช่วง หลังนาเกี่ยวเขานี่ปลาแซ่บครับ โพดโพบักม่วบักแตง
ของแท้ของแท้
ตัวเท่าใดเนี่ย
150
คือบ่คั่วมานำ
เฮ็ดเองโลด
<laughs> เฮ็ดเองโลดแล้ววะไปใส่ไห้กับเมื่อยบ่แห้งเลยดิ ป้าจิโถเพิ่นเอิ้นหนูหยังหนูทองขาวเนาะ
หนูอันนี้หนูหวาย
หนูหวายบ่
แก้วขาวเอิ้นบางดิน
อ๋อผู้ใดถามหาหนู
บางนี่แหละ
ใครถามหาหนูมาเอาน้ำเหล้าทั้งที ตัวละ150 บาท ต่อรองได้เด้อต่อไม่ค่ารถ แม่เราขายบักทั่ว บักทั่วปี บักทั่วแหล่บักทั่วปีตำแซ่บนะ แม่ปลูกเองบ่นี่
แม่น
ตลาดบ้านเฮานี่มีแต่แนวปลูกเองเด้อยามนี่ยามมันปลูกงาม
เบิดเลยค่ะ
แม่ว่าได้ใส่ได้ยังมากิน
โอ้ยมาแต่เป็นน้องผือนี่แหละ
บ่
สิมาซื้อหมวก
ฮักก็มาบ่ ครับผมครับผมตาไปรอนะแม่เนาะ ครับผม 10 บาทบ่เด้อนี่สามมัดเศร้าผู้ซื้อคืดยากแล้วเอาเมื่อแนวได้ โอ้ ขายถือกปวดโพตลาดบ้านเฮาพุ่น สิเมื่อก็บ่ได้เมื่อสิเบิดแต่ละว่าเมาเนี่ย บังข้าวหลามครับแม่ก็สิ้นดีแท้ ถูกหลักอนามัยครับผม ข้าวหลามแซ่บข้าวหลามแซ่บ มีเบิดซุแนวพุ่นย่างให้มันสุดเลงจังหน่อยก่อนนะพี่ กำลังเก็บใส่กระสอบกระสอบเมื่อล่ะ เพิ่นขายหยังเนาะนี่เก็บใส่กระสอบเมื่อล่ะ ถั่วครับ อยากซื้อซอยเด้บักถั่วพุ่นน่ะสามเศร้าคืดยากแล้วคนซื้อ ให้หลายโพดเว้ย
ปลาจระเม็ดก็มี
ปลาครับ
ออกจากตะก่อยไปนี่มันบ่แม่น
ปลาทั้งที่คือมีปลาโขงเนาะบาดนี่ ปลาเครื่องบ่นี่ อุ้ย โพดโพครับ มิ่นตัวใหญ่ๆปลาสด นี่ละบรรยากาศตลาดยามเช้านะ เพิ่นมาเหมาอะไรให้บ่นะ สิเอารถ10 ล้อมาแก่เอาได้บาทมีค่าขายหลาย <laughs> ย่างไก่เราหอมปลาแดกเราขาย ปลาแดกตำบักหุ่งปลาแดกแกงปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว
ผักหนอกก็มีได้จ้ะงามงาม
ผักหนอกบ่นี่เขาเจ้าเอิ้น
ผักหนอกจ้ะบัวบกภาษาไทยว่าบัวบก
โอ้บัวบก
จ้ะถั่วพู
เพิ่นปลูกบ่คืออย่างใบใหญ่แท้
เจ้าจะขายแหละจ้ะมันเหมือน จ้ะมันเหี่ยวไข่บ่
<laughs> สมผักก็ยังถุงเดียวขอละ <laughs> เอาซื้อใส่แล้วปลาร้าเด้อ ปลาร้าแซ่บครับมาหาแม่เราทั้งทีละ รับรีเทิร์นของเก่าเด้อของผู้ใดเก่าแล้วมาเปลี่ยนโลด รับอยู่บ่
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยน
<laughs> มาอยู่ตัวนี้มาไกลแฮงครับ มาบริการฮอดหม่องฮอดที่เลยนะเรา เด่นโมบาย เคสโทรศัพท์หน้าจอมือถือฟิล์ม มาหาเราทั้งพี่ตลาดเช้าหนองผือครับ ซอกแซกเข้าตามซอยพี่น้องครับตลาดใหญ่ครับตลาดเช้าบ้านหนองผือ พิกัดเพิ่นก็อยู่ใต้โรงเรียนครับสี่แยก แนมเห็นตลาดโลดดอก <laughs> จักสิว่าแนวใดครับทางมาก็ได้ พามาเบิ่งส่งนี่ผู้สาวขาย กับข้าว ถุงเท่าใดล่ะนี่
บาทค่ะ
10 บาทเท่านั้นเด้อครับมาซื้อซอยเพิ่นเนี่ยพี่ ผมสิบ่ทันซื้อซอยแล้วผมสิเลาะซะก่อน มันถือยาก พุ่นน่ะ ซุปหยังแม่ ซุปบักหมี ซุปบักหมี โอ้ขนุนขนุนว่าอยู่ <laughs> ซุปบักหมีเหรอพุ่นครับปลาเอือบปลาหนึ่งเนาะ
ปลาหนึ่งปลาลาบ
หนึ่งใส่อันบักฮุงบ่นี่
มะกอ
บักฮุงครับมะละกอแม่ค้าเว้าไทยเด้อ แม่ค้าพาเว้าไทยเด้อบาดนี่ เบิ่งผักแล้วครับ งามงามเด้อพี่น้องมาซื้อมาอุดหนุนแม่ค้าทั้งพี่เด้อครับตลาดเช้าบ้าน หนองผือ อำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ ทุกเช้าครับเพิ่นมาตั้งแต่ตี 5พุ่นละฮอดประมาณ3 โมงเช้าก็เมื่อ แม่นบ่ครับแม่
3 โมง 2 โมง 3 โมง
2 โมง 3 โมงเช้าก็เมื่อช่วงนี้คนกำลังหิวข้าวครับมาหาซื้อ ผมสิรอเบิ่งเรื่อยๆซะก่อน มาด ของหวานแซ่บของหวานแซ่บแม่ละพุ่น เต็มกระปุกพุ่นเหลือน้อยเดียวนึงสิเบิดละ มาซื้อซอยเหล้าครับ <laughs> เดี๋ยวผมรอซะก่อน มะขามหวานแซ่บของแท้ปลาทายทองโลละ100 บาทป๊าด อยู่สุดซอยเลยเนาะ แม่ค้าขายผักครับขายบักพริกขายบักเขือขาย โอ้ยสุยางสุแนวแล้วเราขาย ขายดีอยู่บ่ ขายดีอยู่จ้าบ่ได้ขายผักบ่ <laughs> กวนเราอีกแล้ว เอามาซื้อซอยเพื่อนครับพี่ละสุดซอยตลาดเลย อยู่หน้าสำนักงาน เทศบาลตำบลหนองผือเด้อครับพิกัดตลาด มาสุนัดอยู่บ่ครับ เพิ่นมาสุนัดอยู่เด้อครับ มาซื้อซอยเรา ร้านขายผักร้านบางใหญ่ครับทางเขาเลย อยู่ติดถนน มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งตลาดเช้าบ้านหนองผือครับทุกเช้า วันพุธตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนฮอดประมาณ9 โมง เช้านะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ หลายๆครับคนซื้อก็หลายคือกันตลาดนี้ ข้างนอกก็มีอยู่ด้วยครับแนวกินก็ได้ผลไม้ หมูเรา แตงโมแคนตาลูป นี่แหละเรามาหาแม่ค้า กาแฟทั้งทีละ มาจอดอยู่นี่คือเก่า สิเบิดล่ะแม่ค้า มาเบิ่งปลาทางออกด้วยครับนี่ ปลาอีหยังนี่ครับ
ปลาปีกไก่ค่ะ
ปลาปีกไก่ ปลากดปลากระแยงปลานาง ปลาหมูปลาเซี่ยวน้อย อันนี้แม่ค้า
ปลาเต็มแพ็ค
มื้อนี้รอเขาทั้งนี้มื้อนี้รอเขาทั้งพูนรอเขาซอกซอยไปเรื่อยๆเอามาซื้อซอยเราครับปลานี่ขายเท่าใดนี่ปลาตัวใหญ่ๆนะ
ปลานางนี่ขีดละ35
ขีดละ30 บาท เดี๋ยวคนถาม <laughs> ถามให้ก่อนเลย นะครับตลาดกาช่วง7 โมงกว่า บรรยากาศตลาดเช้าบ้านหนองผือครับมื้อนี้พามาเลาะมาชม มาหาซื้อของ